มา มา อ้าว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของมาดามจูนเองนะคะ วันนี้จะมาหาน้องๆนะคะ พี่น้องขา น้องๆนะ ขอใส่แมสก่อน โอ้ย แมสบ่มีนะคะ บ่เป็นหยังดอก มาหาน้องๆ น้องวัวนะคะ พี่น้อง หลานสาวถ่ายให้เด้อพี่น้องค่ะ มา มา มาเร็วๆ เดินมา หลังจากเราไม่ได้มาหานานนะคะ พี่น้องอยากชมบรรยากาศ ถ้าถ่ายอันนี้พี่น้องเบิ่งนะ อันนี้เป็นห้วยเนี่ย ได้เกี่ยวแล้วนะคะ ได้เกี่ยวจักรอบแล้ววะ ได้เกี่ยวจักรอบแล้ววะเกด ตัดไปรอบนึงแม่นบ่ ตัดไปหนึ่งรอบแล้ว นี่เป็นสวนหลังบ้านนะคะ มาเร็วๆ อันนี้ลุงเพิ่นไปเอามาอีกนะพี่น้องนี่ หัวกล้วยนี่ ไปเอามาอีก ไปเอามาอีกมาซอยนะคะ อันนี้เพิ่นเกลี่ยแล้วนะคะ มา เอา มาหาแล้วนะคะ มา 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 เต็มมาหาตัวนี้ มานี่เร็วเร็วเร็ว เอาคือย่านมานี่
ตั้งกินเนาะ
ฮะ คือย่านมานี่
นั่นมันสิเรียนใส่เจ้าแล้ว
มา ฮะ โอ้ย นะคะ อันนี้เกลี่ยแล้วนะครับพี่น้อง โอเค นี่ละค่ะ มาเบิ่ง แป้นเอามาเท่าไหร่แล้วนี่ หยวกกล้วยเอามาเท่าไหร่นี่
เนี่ยหนึ่งละสีนี้
แม่สิได้เกี่ยวอีกมื้อใด เอาเข้ามาเกต
ว่าสิเกี่ยวนี่แล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เกี่ยว
ฮะ
ไม่มองไป
เกี่ยวแม่ เอามา เอามา ขอจะเกี่ยว เอามาเลย ขอเกี่ยวเอง จะน้องเกดถ่ายให้นะคะ เกี่ยวเมื่อใด เกี่ยวมา เกี่ยวมา พอดีเลย
เกี่ยว เกี่ยวอยู่ว่างหันนั่น กูว่า
เดี๋ยวจะเกี่ยวหญ้าเด้อพี่น้อง
พี่ พี่ พี่มองผิดนะ
ของเกดยังมา สุดเกี่ยวหญ้าอาจสิบ่สุภาพ นี่ขายาว เดี๋ยวหญ้าก่อน ย่างเข้ามาใกล้ๆ มันสิบ่ได้ยินเสียง เดี๋ยวคุณลุงกำลังหา เกี่ยวให้อยู่
เกี่ยวจำเด้อเกี่ยวยังที่สอบ น่ะสอบ
โอ้ย ใส่ ลงทุนเองวันนี้
นี่ละซุ่มทั้งนี้ละมันบ่ทันได้เกี่ยว
ตรงนี้บ่
เออซุ่มมันยาวเนี่ย
น้ำจำมันบ่
เออ จำมันก็เอาเบิดคุต้นนะในเหงามัน
ฉันเกี่ยวเนี่ย เกี่ยวหญ้าให้งัวเออพี่น้องถามมา นั่งลงที่ละเกียรติ นั่งลงทายกันเลย มีคนถามมาเป็นอย่างมาดามจูนที่บ่ได้กลับเขาไปเต้นอีก นะคะ ก็ต้องรอโอกาสนะคะสิ่งแรกที่มาดามจูนไม่ได้ไปก็คือมาดามจูนสิเดินทางไปเมืองนอกนะคะไปหาคุณแฟนรอบแรก นะคะ ที่บอสเพิ่นพาไปเที่ยวเขาคอนะเพิ่นให้รางวัลว่าเขาสิเลี้ยงทรงเจ้าบัดนี้จูนก็เลยบ่ได้ไปนะคะย้อนว่าแฟนติดโควิดแล้วก็สถานการณ์โควิดมันยัง รุนแรงอยู่นะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งจะไป เบลเยียมเดือนไหนไปค่ะพี่น้องจะได้กลับไปแน่นอนอาจจะไปเดือนมิถุนากลางๆเดือนนะคะ จะเดินทางไปหาคุณแฟนนะคะ คุณแฟนไม่ได้มานะคะ พี่น้องคะคุณแฟนบ่ได้มานี่คือสาเหตุนะคะ พี่น้อง ก็เลยได้เงินจากการสร้าง YouTube สร้างรายได้มาปลูกหญ้าให้งัวแล้วก็ซื้องัวนะคะ พี่น้องคะเป็นของเจ้าของมาอยู่ที่หลังบ้านของตัวเองนะคะ บางเทื่อบัดนี้ ก่อนสิไปเมืองนอกจูอาจสิได้มานอนอยู่บ้านหลังนี้อยู่นะคะ พี่น้องเพราะบ่มีไผอยู่จูก็สิมาสร้างมาแปลงเอานะคะ พี่น้องคะคือพี่น้องเว้าเดี๋ยวขอเกี่ยวหญ้าก่อน สิได้พอสอบบ่
จัก
คิดว่า
โอ้ย สอบหนึ่งมันหลายจะตาย
ฮะ
สอบหนึ่งมันหลาย
สอบหนึ่งมันหลายใช่ปะ เกี่ยวออกให้มันปรุงใหม่อีกนะคะพี่น้องค่ะ อยู่บ้านเราตอนนี้กับมีความสุขนะคะ แต่ก็อยากกลับไปหาคุณแฟนอยู่คือเก่านะคะ พี่น้องค่ะ ทำทุกอย่างนะครับพี่น้องนี่แหละค่ะเหตุผล ที่จูนเว้านะคะ แล้วมันก็สิหอบใส่หอบได้ป่ะ ที่จูนพูดให้พี่น้องฟังมาเป็นอย่างคือบ่ได้ไปกลับไปเต้นคือเก่ารอโอกาสนั้นอยู่นะคะ รอโอกาสแต่ก็ยัง แต่พี่น้องก็อย่าลืมเด้อถึงจูนสิบ่ได้เข้าไปเต้นในแสงทองฟินแลนด์คือเก่าแต่จูนก็ยัง ทำหน้าที่อยู่ คือบอกให้พี่น้องฟังล่ะค่ะพี่น้อง ก็จะทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ลงมือเกี่ยวหญ้าเองนะคะ ลงมือเกี่ยวหญ้าเอง ให้หลานสาวเป็นคนทายให้ นะคะ ไปเห็นงัว ต่อไปเวลาจูนไม่อยู่ เวลาจูนบ่ยุ่งสิก็สิเป็นคุณลุงเป็นคนดูแลนะคะ ถ้ามีเงินอีกจูนก็สิซื้ออีกก็สิเฮ็ดฟาร์มใหญ่ๆนะคะ ทำฟาร์มใหญ่ๆนะคะแต่เจ้าหน้าที่แหละนะ ฮะ
หกจ้า
บ่
หกครึ่ง
6 นาที เที่ยวไปจังซี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย มือบ่ได้ใส่เด้อพี่น้องงดดราม่าเด้อ อย่างธรรมชาติโดดพรอยู่หลังบ้านเจ้าของ อยู่หลังบ้านตัวเอง ในโอกาสครับปกติจะเป็นคุณลุงนะคะ วันนี้คุณป้าไม่อยู่นะคะ ปกติจะเป็นของ คุณลุงเป็นคนเกี่ยว มันนี่จูนเขามาจูนกันเลย เกี่ยวเองเลย มีคนถามเขาว่าบอยมาดามจูนไม่เห็นกลับไปเต้นเลยแต่ก็ยัง กะอยู่เบื้องหลังนะคะพี่น้อง อู้ต้นนี้คือต้นใหญ่นะ มันดากใช่พี่น้องแล้วถูดเลยล่ะ เมื่อย เมื่อยนะคะทำเป็นหมดทุกอย่าง นะคะ พี่น้องคะอุ้ย หยับซักตีนโอเคนะคะคลิปนี้บ่มีอย่างไรเกี่ยวหยาไข่งัวนะคะพี่น้อง ละ ถึงจูนสิไม่ได้อยู่เต้นในแสงทองฟินแลนด์เหมือนเดิมแต่ก็ขอให้พี่น้อง FC ยังติดตามมาดามจูนเหมือนเดิมนะคะรักพวกเราน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆไปแล้วนะครับพี่น้องโอเคสวัสดีค่ะ มา มา อ้าว
เอามาให้บักมันย่านตัวพี่ มันยังสิบ่ย่าน มันว่าเรื่องหยาบมันอยู่
ซื้ออีกบ่ลุงสามสิซื้อให้ว่าเลี้ยงอีกบ่
โอ้ข้านเลี้ยงนะ
โอ้ยอย่ามาขาดเลี้ยงไหมล่ะ
มันอยู่กับท่านมีหยาให้มันกิน
เอ้ยเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง FC นะ
มันบ่ท่านมีข้อมันเต็ม
ลุงสามสวัสดีพี่น้อง FC นะ
สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ยบ่เห็นหูเว้ย
เป็นบ่เห็นหง โอเค แสดงลงก่อน
นี่ละเลี้ยงงัวเลี้ยงแล้วนี่ละ
ให้ตัวอื่นน้ำอยู่บ่นี่ โอเคเก๊ตัด